ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและพระโยคาวาจรทั้งหลายวันนี้มาต่อกันเรื่องกับสินสิบเป็นอนันว่าการปฏิบัติในกรสินสิบพูดกันมาโดยย่อ จะทำกสิณกองใดกองหนึ่งก็ตามให้ถือมาตรฐานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนกับพระลูกชายในช่างทองเป็นสำคัญอารมณ์ของกสิณนนันชาญที่หนึ่งยังรู้คำภาวนาในลักษณะของกสิณกองนั้นนักเรเห็นภาพของกสิณโดยทางใจมีการมีเป็นประกายแพร่า สามารถจะมาคับให้ภาพก็สินนั่นเล็กก็ได้ใหญ่ก็ได้สูงก็ได้ต่ำก็ได้อยู่ข้างซ้ายก็ได้อยู่ข้างขวาก็ได้ไปอยู่ข้างหลังก็ได้ให้คล่องตามนั้นแต่ฝึกกระสินกองไหนให้คล่องจริงๆในกองนั้นอย่ารีบอย่าร้อนให้มันได้จริงๆทำเหมือนกับที่แนะนำในการตักน้ำด้วยกระป๋องน้ำมานนั้นจริงจะมีผล พอสมาธิจิตเข้าถึงฌานที่สองภาพกระสินจะสายจัดคำภาวนาจะหายไปจิตใจจะมีการตั้งมั่นมากขึ้นจับภาพกระสินทรงตัวได้ดีกว่ามีจิตสงบสงบดีกว่ามีความเอ,อิบอิ่มในใจพอหนึ่งภาพที่สามภาพความอิ่มในใจหายไปมีจิตใจตั้งอารมณ์เครียดตึงเป่งทรงตัวเป็นสมาธิมากขึ้น ร่างกายรู้สึกว่าเหมือนสภาวะอย่างใดอย่างหนึ่งมันมามัดเขาไว้ให้มีการทรงตัวเหมือนกับหลักที่ปักแน่นๆหูได้ยินเสียงภายนอกน้อยๆใจทรงอารมณ์เฉพาะจิตจับในภาพกระสินไม่คลายตัวนานแสนานานจะทรงยิ่ได้แบบสบาย พอจิตเข้าเดินทานสี่ปรากฏทัพโดยเฉพาะอย่างยิ่งชานที่สามหูจะดินเสียงภายนอกนว่วเๆไม่ได้เสียงดังก็แบวนิดเดียวจิตจะไม่โยกโคลนจิตจะไม่หวั่นไหวไม่สอดสายไปสู่อารมณ์ใดๆทั้งหมดจิตจะทรงตัวมั่นพอถึงชานที่สี่จิตจะวางอารมณ์ตัดภาระภายนอกทั้งหมดเป็นนั้นว่าตอนนี้จิตกับกายแยกกัน เห็นภาพกสินมีสภาพแจ่มใสแต่ว่าประสาททั้งหมดของร่างกายจะกระทบกระทั่งอะไรใจไม่ยอมรับรู้เป็นอารจิตกับกายแยกกันเด็ดขาดส่งอารมณ์เป็นอุเมกขาเบาราณมกับเอกคาตารม์เอกคาตารม์รมคือเมอารมจับภาพกสินเปนอารมณ์เดียวนิ่งอารมณ์สว่างสวัยมีกําลังใจโปร่งอุเบขาส่งเฉยไม่รู้หนาวไม่รู้ร้อนไม่รู้ปวดไม่รู้เมื่อย ยุงจยกกินลิ้นยกกัดไม่รู้หมดอย่างนี้เป็นอาการของชานสีเมื่อทำกระสิงกองใดกองหนึ่งได้ถึงชานสีแล้วต้องทรงกระสิงก,สกองนั้นให้ชํำให้คล่องนึกแยเข้าชานสีเมื่อไรก็เข้าใดเข้าชานสามชั้นสองชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นให้เข้าให้มันคล่องตามจังหวะตามลำดับชานสแล้วถอยไปถอยมาถอยมาถอยไป เนึกว่าเข้าชั้นหนึ่งแล้วอยากจะเข้าชั้นสี่ทอนใจชั้นหนึ่งไปเข้าชั้นสี่ทอนใจชั้นสี่มาเข้าชั้นสองถอนใจชั้นสองไปเข้าชั้นสามทำอย่างนี้ก็ไดใดให้มันคล่องสลับกันไปสลับกันมาตอนนี้ฟังแล้วรู้สึกเหนื่อยไหมเหนื่อยแน่สำหรับคนที่ไม่เอาจริงแต่คนที่ท่านมีอิทธิบาทสี่ท่านไม่เหนื่อยท่านสนุก ข้าชันตามลาดับข้ากับสินตามลําดับชันหนึ่งสองสามสี่ข้าชันถอยจากสี่สามสองหนึ่งข้าชันสลับชันหนึ่งแล้วก็สามสามแล้วก็สองสองแล้วก็สี่เล่นอย่างนี้ให้เป็นปกติทั้งนั่งอยู่ทั้งยืนอยู่ทั้งเดินอยู่ทั้งนอนอยู่นอนนอนหลับหลับ,ลบ,ลบตกใจตื่นขึ้นมาเลยจับชันสี่ชันสามชันสองชันหนึ่งได้ทันทีตามที่ต้องการเดินไปเดินมา มันแสนจะเหนื่อยแม่วิ่งก็ได้ไม่ว่าจะเดินวิ่งเล่นเสียก็ยังได้ยายคนเห็นนะถ้าคนเห็นเขาจะหาว่าบ้าก็ยังหาว่าเราเป็นคนบ้าทําอะไรให้มันเหนื่อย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 มาปั๊บจิตว่าฉั้นจะเข้าฌานสีละมันเข้าได้ทันทีจะไม่ยอมเสียเวลาแม้แต่หนึ่งวินาทีเดียวอย่างนี้เรียกว่ามีความชํานาญในการเข้าฌาน ตามภาษาบาลีท่านเรียกว่านาวสีไอ้นวสีนวเสืออย่าไปพูดกันเลยภาษาที่จาบ้านไม่รู้เรื่องไม่ต้องพูดกันเนื่องมีความช้านาญมีการคล่องในการเข้าฌานไม่เมื่อการคล่องในค่าการเข้าฌานการสิงกองใดกองหนึ่งคล่องดีแล้วเอาให้คล่องเล่นให้ช้ำเล่นหลายๆวันสักครึ่งเดือนนัือนหนึ่งเดือนก็ยิ่งดีตัวคล่องนี่ให้มันคล่องจริงๆทุกท่าทุกอริยาบถ ตื่นนอนใหม่ๆคว้าจับตั้งใจไว้จะเข้ากับสินอะไรเข้าชานอะไรได้ทันทีนี่มาคล่องแบบนี้แล้วก็หันจิตไปจับกระสินกองอื่นก็เหมือนกันไม่มีอะไรเป็นตเพียงเปลี่ยนรูปเท่านั้นเปลี่ยนคํมภาวนาน,นิดหนึ่งอยากจะครุกขลักจริงๆก็อยู่ในเกณฑ์สามวันแล้วก็ทรงชันได้คล่องเหมือนกัน นี่เป็นอันว่าเสียเวลาจริงๆกระสินกองแรกกองเดียวถ้าช่ามีความชำนาญพอกระสินทั้งหลายเหล่านั้นก็จะเอาละกองละสามละสามสามเก้ายี่สิบเจ็ดเป็นอันว่าอีกยี่สิบเจ็ดวันเราก็ได้ครบสิบกองหลังจากกองแรกเราได้แล้วรองกองแรกจะเสียเวลาเป็นเดือนก็เชิญเสียไป เมื่อมานได้กระสินทั้งสิบกองแล้วเข้าฌานยึงคล่องจะเพาะกระสินตอนนี้ก็หัดมาเข้าฌานฌานที่หนึ่งของปฐวีกระสินฌานที่สี่ของอากาศกระสินฌานที่สองของวายโยกระสินฌานที่สามของเตโชกระสินเข้าฌานตามลําดับฌานตามระดับกระสินและเข้าฌานสลับฌานสลับกระสินเล่นให้คล่องนึกขึ้นมาวันใดได้อย่างนั้นทันที ถ้าทำได้อย่างนี้ก็ชื่อว่าการฝึกกสินจบจบเริ่มการฝึกกสินการทรงอภิญญาสมาบัติได้ผลแล้วนี่การทรงอภิญญาสมาบัติได้ผลยังไงจะแนะนำจะพกกสินสักกองใดกองหนึ่งสมมุติว่าเล่นเตเ,เล่นปฐวีกสิน ถ้าพูดถึงปฐวีกสินน่จะเป็นนึกถึงเรื่องในเรื่องหลวงพ่อปายเขานะจะเป็นนั่งหัวเราะแล้วก็จมน้ําตายไปตามๆกันปฐวีกสินมีคุณค่าในการทําของให้ของอ่อนให้แข็งเกาน้ําใส่แก้วเขาอย่างอื่นก็ทําเหมือนกันอาจจะแนะนําไม่หมดทุกกองในการทําให้คล่องมันเป็นเรื่องของท่าน เอาน้ำใส่แก้วเข้าตั้งจิตอยู่ในอุปจาระสมาธิอธิษฐานน้ำในแก้วนี้จงแข็งแล้วก็ทําจิตเข้าถึงฌานสี่ให้จิตทรงตัวถอยหลังมาถึงอุปจารสมาธิอธิษฐานใหม่ว่าน้านี้จงแข็งเอาน้ำมือจิ้มลงไปในน้ํามันแข็งหรือไม่แข็งถ้ายังไม่แข็งก็ใช้ไม่ได้อธิษฐานกันใหม่ทํากันแบบนี้จึงคล่องถ้าไม่แข็งแล้วก็ทําให้มันแข็งให้มันชิน ต่อไปนึกปั๊บบนน้ำนี้จงแข็งแข็งทันทียังยีใช้ได้ให้คล่องตัวแบบนี้นี่ส่วนกระสิงกองอื่นก็เหมือนกันทําแบบนี้ให้มันชินให้มันคล่องเมื่อเราจะใช้พิญญาสมาบัติอยากจะดําดินก็ได้อยากจะเดินน้ําก็ได้อยากจะเหาะก,ก็ได้ อย่าจะดิษฐานในไฟลุกขึ้นใหม่ชนที่ไหนก็ได้ทําที่มืดให้เป็นแสงสว่างก็ได้ทําที่แสงสว่างให้เป็นที่มืดก็ได้จะทำนิมิตอะไรก็ได้หูก็เป็นทิพย์ตายก็เป็นทิพย์หเหาะเอินเดินอากาศก็ได้ได้ทุกอย่างตามที่เราต้องการแต่ว่าอย่าไปเล่นอย่าไปเล่นแบบประเภทที่เป็นเรื่องของชาวโลกคนนะ่ะ ทำให้คนนี้รักกันทำให้คนนี้แตกกัน,อ,นอย่าหนี้ไม่ใช่กาสิงเพราะเขาว่าพระพุทธเจ้าแล้วเป็นกาสิงเขาไม,ม่ยอมได้แล้วก็ต้องโนนไปอยู่ในอเวจีมหานรกใช้แต่สิ่งที่เป็นคนนี่มาพูดกันถึงการเจริญกาสิงเข้าฌานสี่จงคล่องแบบนี้นนแล้วเราก็สามารถจะทรงอภิญญาสมาบัติได้แบบไม่ยาก นึกอะไรก็ได้มันนึกพับเดียวมันเป็นได้ทันทีอย่างนี้อย่างที่พระโมคคัลลาแางคิดว่าจะไปสวรรค์ท่านบอกประมาณลัดนิ้วมือเดียวอาตมาว่าชาไปในการลัดมือนี่มันต้องตั้งทางมีถ้าเราเล่นกสินได้พัญญาสมาบัติแบบนี้มีหูทิพตาทิพถอยกายถอยจิตไปได้ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้ตามความประสงค์ นี่มาเธอถามเรื่องความมุ่งหมายมันก็ฝึกไว้ทำไมเขาฝึกกันเอาไว้เป็นคู่มือในความเป็นพระอรหันต์กำลังใจเมื่อเข้มแข็งอย่างนี้แล้วก็ไม่ต้องพูดถึงนิวรณ์นี่นก็ไม่ต้องพูดถึงจริตเพราะว่ามันชนะหมดแล้วถ้าไม่ชนะนิวรณ์ไม่ชนะจริตก็ทรงฌานสมาบัติเป็นอภิญญาสมาบัติไม่ได้ แต่เวียนยังอยู่ในฐานะพิญญาสมาบัติฝ่ายโลกีเดี๋ยวมันก็เสื่อมถ้าพระหนุ่มเป็นสาวในน้อยกลอยใจหน้าตาละมุนละไมผิวสวยเสียงเพราะลีลาดีดีไม่ดีกระสินก็พังในเมื่อเราทำให้พิญญาสมาบัติในขนาดนี้เราก็ต้องคุมไว้ไม่สลายตัว เวลาคุณไม่สลายตัวจะยังไงเขาเข้าถึงชานสีก่กสินกองใดกองหนึ่ง <c oughs> แล้วเราก็มาคุมอารมณ์เพื่อความเป็นประสูนดาบันเลยไม่มีอะไรยากให้รู้จักการเกิดการแก่การเจ็บการตายก็เอาก็สินอภิญญาในประฏิสูตรได้ทุกชาติทุกภพ ให้หลังชา่ก็ตนไปกี่แสนไฉ่ก็ได้ก้าวหน้าไปก็ได้ของใครก็ได้เมื่อได้ขนาดนี้แล้วคําสงสัยคําว่าสงสัยในคําสั่งและคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่มีดูตัวอย่างดีคนละเมิดศีลไปดูมันเองในเมืองนรกไปถามสัตว์นรกแต่ละพวกจะทราบชัดว่าเขาละเมิดศีลข้อไหน ยิงลงนรกมีทุกขเวทนาแบบนี้ไปถามเทวดาถามพรหมที่ท่านทรงสินบริสุทธิ์ท่านก็บอกให้เราเห็นโทษของการละเมิดสินเห็นคุณของการส่งศินเราก็มาส่งศินให้บริสุทธิ์นี่เราจะเป็นประสูดาบันแลว้วก็การที่จะถ้าจะถามกันไปทีว่าไอ้การส่งสินบริสุทธิ์นี่ต้องฝึกใหม่ไหมมันก็ไม่มีอะไรนี่ เพราะว่าชาญโลกีถ้าศินบกพร่องมาไหลชาญมันก็พังมานั้นศินดีมานไหลชาญก็ผล่นี่มาทรงศินบริสุทธิ์คุมศินให้ดีศินมันเคยคมอยู่แล้วก็คมอยู่แบบ,แบบสบายสบาย,บายเพราะว่าเรามีเราอมีที่บาสีครบถ้วนมีกําลังใจครบถ้วนเป็นของไม่ยากแต่ความจริงๆแล้วท่านที่ได้พิญญาสมาบัติ เขาไม่มามวดน,นั่งเล่นพระโสดาสีทาคากันหรอกเพราะอะไรเพราะกำลังอ่อนไปยันดับต่ำที่สุดก็จับอนาคามีเลยทุกอย่างก็มีครบอยู่แล้วเหลืออย่างเดียวพิจารณาว่าเอ,อร่างกายของเรานี่มันเป็นเราเป็นของเราหรือเปล่นา,น,านี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราร่างกายคนนี่มันดีแล้วมันเลว มองปั๊บเดียวเห็นไส้ตับไตไส้ปอดหมดในร่างกายไม่มีอะไรเหลืออยากจะดูจิตใจของคนที่เราอยากจะรักให้จิตใจของคนที่เราอยากจะรักมันก็เต็มไปด้วยความเลวเต็มไปด้วยความลบโมโตสันหาจุดจบถึงก็ความปรารถนาไม่ได้เป็นอันว่าไม่มีอะไรดีไม่มีอะไรคน ตัดความรักได้สิได้แบบง่ายๆเรื่องความโกรธความยี่บัดแล้วก็ห้ำหั่นถ้าห้ำหั่ห้ำหั่นสียแล้วด้วยกาลังของฉันมันไม่มีแรงยันดิ้งก็ตัดเส็นเลยทีเดียวว่าไอ้การโกรธการเย่ยบัดเพราะอาใช้ตัวเองเป็นสําคัญร่างกายเป็นสําคัญเราโกรธคนนะเราโกรธกายเราถือตัวเราก็ถือกายแล้วไม่ได้ถือใจ ไอ้กายที่เราคิดจะฆ่ายังไงยังไงมันก็ตายส่วนนายก็มันคือใจที่เราไม่คิดจะฆ่าถ้าอยาฆ่าใจของบุคคลอื่นก็ไปกันควรจะฆ่าใจของเราที่มันครบความชั่วฆ่าอารมณ์ความชั่นในใจของเราให้สิ้นไปอย่าไปสนใจกับวาทะของบุคคลอื่นที่พูดเสียดแทงไม่อย่าไปสนใจกับการเขาบุคคลอื่นที่เสียดแทงใจเรา เพราะอะไรนึ่เขาไม่ได่าใจเขาด่ากายกายของเราประเดี๋ยวมันก็พังใจเราไม่รับรู้กายมันถูกด่าเขาช่างมันเป็นวณตตสภาวะความรักในเพกค,ความโรดความกระทบกระทั่งจิตใจเส้หมดเพราะสิ่งท่านหลายเหล่านี้ปรากฏว่ามันมีผลเป็นทุกข์ถ้าเราสงสัยก็ถอดอธิษฐานในกายก็ไม่ถอยก็ได้ไปมาเลยทั้งตัวก็ได้ไปถามพระท่านดู พระท่านอยู่ที่ไหนเราไปหาได้ยังไงก็ให้มันได้พิญญาหกซะก่อนท่านได้พิญญาได้ก่อนค่อยพูดกันท่านได้พิญญาแล้วถ้ายังไปไม่ได้ก็มาคุยกันใหม่ว่าทําไมถึงไปไม่ได้ท่านได้พิญญาแล้วไปไม่ได้แล้วก็โกหกกันแน่จบโกหกกันแน่แล้วถามว่าจะไปหาพระที่ไหนที่ไปมีอยู่ เราศึกษาตรงเฉพาะพระก็แล้วกันพระสอนมายังไงปฏิบัติแบบนั้นเราไม่ต้องเรียนเพื่อความเป็นประโสดาไม่ต้องเรียนเพื่อความเป็นสกิทาคาไม่ต้องเรียนเพื่ออนาคาเพราะพระอระหันกันเลยเพราะว่ากําลังของท่านที่ได้ปัญญาถ้าจะไปเทียบกับสุขวิปัสสโกไม่ใกลกันลิบลับไกลแบบเทียบกันไม่ได้กําลังสูงกว่ากันมาก กันคล้ายๆกำลังหมูกำลังช้างสุขาวิปัสสโกก็มกำลังหมูชละาพิญโยก็มีกำลังเหมือนกำลังช้างในเมื่อมีกำลังเหมือนช้างแต่พาหนะพระอันใดที่หมูแบกได้ช้างแบกไม่ได้ไม่มีเป็นอามสิ่งที่หมูแบกไปได้โดยคล่องฉันใดช้างหยิบเขาแล้วมันก็ไม่รู้สึกหนักก็ไปได้คล่องกว่าหมู ข้อน,นี้มีประมาณชั้นใดการตัดกามาชันทะก็ดีการตัดปฏิฆะก็ดีความเมาในรูปใบชัยก็ดีความเมาในรูปใบาชาัยก็ดีการเมาในมานะการถือตัวถือตนก็ดีสามารถจะแก้โดยยานหรือฌานที่ได้มา <c oughs> น้ารมพุ่งไส้ก็ดี้ือความโง่ที่ไม่เข้าใจในอริยสัจก็ดี สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มีปัญญาแหลมคมและมีกำลังมากโดยกำลังชาญโดยเฉพาะได้ศึกษากับพระอาจารย์ที่ไม่ใช่มนุษย์มีไหม <c oughs> มีหรือไม่มีอาจารย์ที่ไม่ใช่มนุษย์ถ้าถามท่านท่านอาจจะตอบว่าไม่รู้ถ้าถามตมาตมาก็ตอบว่ามี ถ้าถามว่ามีเวลานี้ท่านอยู่ที่ไหนก็ต้องตอบว่าไม่ยอมบอกให้ทราบจะไปบอกกันทำไมที่อยากจะรู้ก็เชิญทำให้ได้แล้วก็ไปให้ถึงคนพูดเคยทำได้เคยไปถึงไหมก็ตอบว่าไม่รู้เหมือนกันนึกไม่ออกเวลาที่พูดนี่นึกไม่ออกเพราะไม่อยากจะนึกย่ามาถามกันทำไม เป็นอันว่าที่พูดมานี่ก็ขอพูดให้ฟังว่าพูดตามหลักวิชาเท่านั้นไม่ใช่ตัวเข้ามาเทียบจะมาถามว่าได้จะมากระตอบว่าไม่รู้ถามว่าไม่รู้ตอบได้ยังไงบอกก็ตอบก็พูดมาได้หรือว่าตอบก็ได้บอกาตามหลักวิชาตามตำรับตำราที่ได้เขียนไว้บ้างตามที่ครูบาอาจารย์ท่านหลายท่านแนะนำสั่งสอนบ้าง แล้วก็ตามท่านที่อยู่อยู่เดินเดินอยู่ในประเทศเหลอแผลบเดียวถึงพุทธคยาเหลอถึงทัศมาหานเหลืออีกนิดเดียวถึงสุวรรณวิหารเลอหน่อยเดียวไปลหลงกานี่อย่างนี้ตัวเขาเป็นนว่าท่านทหลายเหล่านี้ท่านได้พิญญาสมาบัติ เมื่อท่านได้พิญญาสมาบัติก็ถามท่านท่านบอกไม่ฟังอย่างนี้ก็พูดให้กันฟัง,ฟงแล้ผู้รับฟังจะเชื่อหรือไม่เชื่อถ้าบอกว่าเชื่อทันทีอาตมาก็ขอตำหนิในการทันทีแบบนี้องค์สมเด็จพระจินศีถือว่าเป็นอธิมโมกขสถาเชื่อโดยการไม่ใช้ปัญญาพิจารณาและไม่ลองปฏิบัติตาม คนประเภทนี้ใช่ไม่ได้ใช่ไม่ได้แล้วก็ไม่อยากจะคบคบกันได้ยังไงพูดให้ฟังเดี๋ยวเดียวเขาดีไม่ดีไปฟังคนอื่นเขาบอกว่าไอ้แบบนี้ใช่ไม่ได้ดีกว่าก็ไปเชื่อเขาอีกแล้วไปคบคนนี้สามว่าไอ้สองแบบที่ฟังมันมันใช้ไม่ได้แบบนี้ดีกว่าก็เชื่อเขาอีกคนประเภทนี้ ไม่คระเพราะอะไรเพราะไม่ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณาตามความเป็นจริงพระต้องการอย่างเดียวคือคนใช้ปัญญาและปฏิบัติตามก่อนที่จะปฏิบัติตามใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนว่าธรรมะที่พระพูดมานี่กนดีและไม่ดีจริงและไม่จริงสมเหตุสมผลไหม ต่พิจารณาด้วยปัญญาให้ว่าสมเหตุสมผลเป็นการเป็นของควรเป็นของดีแล้วก็เชื่ออย่างนี้ใช้ได้แต่ยังใช้ได้เล็กๆไม่ใช้ได้ใช้ได้ใหญ่จริงๆนี่เขาต้องปฏิบัติตามด้วยต้องดูตัวอย่างพระสารีบุตรกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในครั้งหนึ่งมพพีพระพุทธเจ้าทรงประทับอยู่มีประสงค์ไปชมกันอยู่มาก ในเวลานั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภ้ะภาเจ้าทรงแสดงวัธรรมเทศนาซึ่งเป็นผลตัดความทุกข์ให้เข้าไปหาความสุขเมื่อพระองค์ทรงตรัสจบก,ก็ถามพระสารีบุตรว่าสารีบุตรดูก่อนสารีบุตรถ้อยคำเดียตามาพูดมานี้เธอเชื่อไหม พระสารีบุตรกลา่าวทนว่าข้าพระพุทธเจ้ายังไม่เชื่อพระพุทธเจ้าข้าตอนนี้บรรดาพระทั้งหลายพากันมองหน้าพระสารีบุตรรวมความมาเริ่มเกลียดน้ำหน้าพระสารีบุตรทั้งนี้เพราะไรพระหาว่าพระสารีบุตรท่านนงตนที่องค์สมเด็จพระทศพลทรงยกย่องว่าเป็นอกักษาวกเบื้องขวาเป็นผู้มากพาุทธปัญญานน ็เบ่งอวดเก่งดีกว่าพระพุทธเจ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงได้มีเมทรงทราบรัตมารณน้ำจิตเขามันดาประสงค์ท่านหลายจึนนี้กล่าวว่าเธอทั้งหลายจงจําคําของสารีบุตรไว้และองค์สมเด็จไปจอมตจกัแต่ว่าทําไมจึงไม่เชื่อพระสารีบุตรจังได้ตอบว่าข้าพระพุทธเจ้าจะต้องนาไปประพฤติปฏิบัติก่อน ถ้ามีผลจริงตามที่องค์สมเด็จพระจินวรส่งตัดข้าพระพุทธเจ้าเขาจะเชื่อถ้าไม่มีผลจริงข้าพระพุทธเจ้าก็ไม่เชื่อพระพุทธเจ้าค่ะสมเด็จพระบรมศาส,าสดาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตากัดแก่นดาประสงค์ว่าเธอทั้งหลายจงเอาอย่างสารีบุตรพุทอะไรไปแล้วจงอย่าเพิ่งเชื่อใช้ปัญญาพิจารณาเสียก่อนแล้วไปปฏิบัติถ้ามีผลจริงตามนั้นแล้ว เชื่อนี่ระบรรดาท่านทั้งหลาย <c oughs> การดีท่านทั้งหลายพอรับฟังแล้วก็เชื่อแต่มาจึงบอกว่าไม่อยากคบอยากจะคบคนประเภทเดียวฟังแล้วใช้ปัญญาคิดอย่างเดียวยังพอลงมือทําด้วยทําอย่างจริงจังทำอย่างอิธิบาสีคือมีฉันทะความพอใจมีวิรยะมีจิตตะเอาใจสดจดจ่ออยู่ มีวิบังสาใช้ปัญญาพิจารณาปฏิบัติทำอย่างนี้องค์สมเด็จประสง,สง์สวัสดิ์ทรงชมเชยชั้นใดอาตมากระชมท่านกันนั่นสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วขอคาวาจรทางหลายายมพากันตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้ใช้ปัญญาพิจารณาประธรมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จประพักทรงฌานสมาบัติ้วยกำลังจิตของท่านกันได้ตามสมควรกับเวลา ความสุขสวัสดิี่พัฒนาะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีดมันดาพุทธาทานประโยคาวาจรทุกคนโดยทนนาสวัสดี